สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวนราวดีปันชู เกิดวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน เป็นวันพุธนะคะ ปีพศ 2542 ค่ะ ก็ประวัติส่วนตัวก็คือชอบสีเขียว แล้วก็เป็นลูกคนที่ 3 ของบ้านนะคะ มีพี่สาวร่วมท้องเดียวกันทั้งหมด 2 คน แล้วก็ตอนนี้บ้านอยู่ที่อำเภอปงค่ะ ตอนนี้นะคะก็ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 ค่ะ เป็นห้องสายวิทย์ แล้วก็เหตุผลที่อยากเรียนห้องนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราโตมาเราก็สามารถเลือกสายที่เราเรียนได้หลากหลายมากขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราโตมา เราจะมีความคิดที่แบบอยากจะเรียนสายอื่นอีกไหม ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจมากเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็อยากเป็นหลาย ๆ อาชีพ แต่ถ้าเราโตไปความคิดความอ่านของเราอาจจะโตขึ้นกว่านี้แล้วก็อาจจะทำให้เรานั้นอยากเรียนสายอื่น ๆ มากขึ้นก็ได้ อย่างเช่นแบบ พวกอาชีพครูทหารประมาณนี้ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะอยากทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าค่ะ สำหรับอาชีพที่อยากเป็นนะคะ คืออยากทำธุรกิจส่วนตัว พวกขายขนมปังร้านเบเกอรี่ต่างๆ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูรายการที่แบบทำขนมอะไรพวกนี้มากๆเลยค่ะ สำหรับความสามารถพิเศษนะคะ คือเป็นคนที่ชอบร้องเพลงภาษาอังกฤษมาก แล้วก็เป็นคนที่ชอบเต้นชอบรำมาตั้งแต่อนุบาล พอโตมาก็ได้เข้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา เข้ามาหนึ่งที่นั่น แล้วก็ได้เป็นนางรำประจำโรงเรียน แล้วก็ได้ทำตามความฝัน แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ทำร่วมกับทางโรงเรียนนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย อย่างเช่น วันแม่ วันวิสาขบูชา วันสุนทรภู่ งานกีฬาสีโรงเรียน การไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่วัดไร่เชิญตะวัน แล้วก็วันเข้าพรรษาเป็นต้นค่ะ